มาส่งงาน BMW X5 นะครับ ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิก 5G ตัวท็อป ภายใต้แบรนด์ Win1 นะครับ ทดสอบด้วยตู้ทดสอบฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกใช้นะครับ เป็นรอบคันนะครับ 60 ประตูนะฮะบานหน้า 40 มาดูฮะ ตัวนี้ทดสอบด้วยเครื่องนะครับแสง 2019 นะฮะ UV กันได้100เลยนะฮะ ความร้อน 99.5 นะครับ IR หรือป้องกันความร้อนได้ถึงระดับ 99.5 เลยนะครับ รถสีขาวนะครับ ติดฟิล์มสีดำสวยงามครับ ดูตัดกันดีจังเลยนะฮะ พามาชมรอบคันนะครับ นี่ครับนอกมืดในใสนะครับ มาดูด้านในนะฮะ เย็นตานะครับ เป็น black green ฮะดำอมเขียวนะฮะ นี่ฮะ ในใสแบบนี้เลยนะครับ โอเค ใครสนใจงานติดตั้งฟิล์มนะครับ เหมือน BMW X5 คันนี้ก็แวะมาได้เลยนะครับ เราเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมนะฮะ ลดความร้อนสูงๆนะฮะ ไม่อิงแบรนด์นะครับ